เดี๋ยวนายนี่
สวัสดีจ้าวันนี้นะฮะเรามาทอดข้าวเกรียบกันนะครับข้าวเกรียบตัวนี้นะครับเป็นของยากีดาโตะนะครับอยู่ที่ตำบลแหลมสิงห์อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีนะครับซึ่งไอตัวข้าวเกรียบตัวนี้นะฮะก็จะมีทั้งแผ่นแล้วก็เป็นแบบแท่งนะฮะเส้นเล็กๆนะครับอ่ะมาดูการทอดครับ นะครับแล้วก็ทอดด้วยกระทะนะครับกระทะร้อนฮะตั้งไฟปานกลางนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันไปตัวนี้จะเป็นข้าวเกรียบแบบเป็นแผ่นนะฮะโอ้โหทำจากปลาสดๆนะครับ นี่ฮะ ก็ใส่ไปสักกำมือนะฮะ ก็ใส่ไปที่กระทะนะครับไฟประมาณกลางๆนะฮะ กลางๆแล้วก็ทอดไปนะครับนี่นะฮะ ฟูขึ้นมาแล้วนะฮะ ประมาณนี้นะจ๊ะโอ้โหแป๊บเดียวเองจ้ะ ทอดนะฮะกรอบนะฮะสีก็ออกเหลืองๆนะฮะ นี่นะฮะ ทอดบ้านๆนะจ๊ะเป็นข้าวเกรียบ จากปัตตานีเนาะของคนไทยเรา นี่จ้ะ ทานได้นะจ๊ะทานได้ทั้งผงสำเร็จรูปแล้วก็จะเป็นทั้งซอสมะเขือเทศนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแบบเส้นบ้างเนาะ อันนี้แบบเส้นแบบแท่งเล็กๆเนาะ ใส่ลงไปนี่น่ารักนะกำลังพอดีนะนี่แบบแผ่นเนาะนี่แบบเส้น ก็เทลงไปเหมือนกันจ้ะ ตัวนี้ก็จะมีความหนาของเส้นอยู่นะ ประมาณนี้เนาะเนี่ย โอ้โหกำลังดีเลยจ้ะ อันเนี้ยสบายได้ทอดง่ายๆจ้ะ ทอดใส่ลงไปเนาะ เนี่ยจ้ะ อ่ะทีนี้กรอบไหมจ๊ะผลิตภัณฑ์ มันจะเป็นแผ่นนะฮะอ่ะเราชิมกันหน่อยทานชิมได้กรอบเลยนะกรอบกรอบกรอบจ้ะ อร่อยมากจ้ะ ทานกับน้ำดื่ม ทานกับพวกซอสมะเขือเทศทานกับผงสำเร็จรูป แบบแห้งก็อร่อยแล้วเนี่ย น่า โอ้ยถือว่าผ่านจ้ะ โอเคจ้ะ